แต่ถ้าว่าสนใจ แต่ถ้าเราไปบอกเขาว่าดับทุกข์ดับทุกข์แล้วเขา ไม่เข้าใจฟังไม่ถูก เราก็เป่าปีให้เต่าฟังไปข้างเดียวแล้วเนี่ยมันก็ สงสารตัวเองเนี่ย รู้กันไว้ดีๆว่าเดี๋ยวนี้โลกปัจจุบันนั้นนะเขาไม่กลัวความทุกข์เขาไม่มีปัญหาเรื่องความทุกข์ แม้ว่าเขาจะฆ่าฟันกันด้วยอาวุธปรมาณู ตาย ทีเดียวตั้งแสนตั้งล้านเขาก็ไม่กลัวนะ เขาก็เช่นนั่นเองอย่างแบบอันธพาลได้เหมือนกัน ไอ้เรื่องจิตว่างหรือเรื่องเช่นนั่นเองนี่มันมีทั้งอย่างชนิดอันธพาลและอย่าง ตรงๆอย่างอย่างถูกต้อง เขาใช้เช่นนั่นเองอย่างอันธพาล อ้าวตายกันทีเดียวล้านหนึ่งก็ช่างหัวมันก็เช่นนั่นเอง เราก็ไม่ต้องหยุดสร้างอาวุธปรมาณู เขาก็ไม่กลัวเหมือนกัน เขาไม่ได้ใช้สัญชาตญาณแห่งความกลัว เพราะว่า เรื่องมันไม่เข้ารูปเข้ารอยกัน เขาเตลิดเปิดเปิงไปจนไม่มีเรื่องของความกลัว เขาก็ไม่ต้องละอายเขาจะไม่นุ่งผ้ากันอยู่แล้ว เขาก็ไม่มีความละอายไม่มีความกลัว ถ้ามันไม่มีความกลัว มันก็ไม่มีปัญหา มันจะวินาศก็วินาศไปเขาก็ไม่กลัว นั่นแหละไอ้ศีลธรรมมันก็ เสื่อมหมดนะ เพราะไม่กลัวความทุกข์ไม่กลัวไอ้สิ่งที่ควรกลัว นั้นศีลธรรมก็หายหมดในหมู่คนพวกนั้น เขาเอาเงิน <laughs> มาซื้อหาความสำราญทางร่างกาย ตามชายหาด ที่เกาะสมุยที่ภูเก็ตและอีกหลายหลายแห่ง นี่เขารู้จักเพียงเท่านั้น แล้วศีลธรรมจะอยู่อย่างไร ให้ความรักตนความเห็นแก่ตนมันไม่เป็นไม่เป็นไปตามทางธรรมะแล้วมันเป็นไปตามทางของข้าศึกคือกิเลสซะแล้ว กิเลสได้โอกาสรักตนกิเลสได้บันดาลความรักตน แสดงความรักตนตามแบบของกิเลสอย่างเต็มที่ การรักตนนั้นมันก็เป็นไปในแบบ ไร้ศีลธรรม จะเป็นสัตว์นรกหรือจะเป็นอะไรประสุดแท้เถอะ มันไม่เป็นไปเพื่อความสงบสุข ตามทางแห่งศีลธรรม เสร็จแล้ว ไอ้มันมันไอ้ความรักตน มันไม่ได้กลัวตน จะเสื่อมเสียใช่แล้ว มันถูกส่งเสริมให้รักไปด้วยอำนาจของกิเลสแล้ว เรียกว่า ความรักตนหรือความเห็นแก่ตนเดินผิดทางแล้ว ถ้าเป็นพุทธศาสนาเรา ต้องควบคุมให้ความรักตนหรือความเห็นแก่ตนนั้นเดินถูกทาง ไปตามทางความดี ทีนี้โลกปัจจุบันเขาไม่เป็นอย่างนั้น เขามอบตนมอบอะไรของตนให้แก่กิเลสหมด นั้นแล้วแต่กิเลสจะพาตนไปทางไหนมันก็ไป ตามแบบของกิเลส ศีลธรรมจึงไม่มีเหลือ การเอาเปรียบกันการฆ่าฟันกันการกันมันก็มากขึ้นในโลกนี้ กระทั่งว่า ไอ้รักตน อย่างบ้าคลั่ง มันก็ทำลายตนนั่นเอง มันจึงมี การฆ่าตัวเองมากขึ้นมากขึ้น ให้ความรักตนความเห็นแก่ตนมันบ้าคลั่ง ให้ความกลัวความชั่วกลัวต่อความชั่วนี่มันไม่มีเหลือแล้ว ความละอายต่อความชั่วนี่มันก็ไม่มีเหลือแล้ว เขาเข้าใจผิดไปว่าถ้าฆ่าตนเองเสร็จแล้วปัญหามันหมด มันก็ยังมีความชั่ว ยังมีสิ่งที่น่าละอายยังมีความเสื่อมเสียแก่วงตระกูลแก่อะไรอยู่ใน